คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายค่ะที่วัดแห่งหนึ่งเนี่ยชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมวัดแห่งนี้เขาก็จะมีความรู้สึกแปลกใจนะคะเพราะปกติแล้วเนี่ยทางอุโบสถวัดทั่วไปเราก็จะเห็นมีพญานาคมีกิเลนมีหงส์ที่เป็นรูปปั้นมาเฝ้าประตูอยู่แต่ว่าที่วัดแห่งนี้ค่ะเขาใช้รูปปั้นตำรวจทหารหลายคนก็แปลกใจนะคะทำให้ล่าสุดเนี่ยเจ้าคณะอำเภอได้มีการสั่งรื้อถอนเร่งด่วนแล้วนะคะ รูปปั้นทหารตำรวจถูกตั้งไว้สองข้างทางนะคะเป็นสองข้างทางของประตูทางเข้าอุโบสถวัดธรรมรัตนวารีค่ะที่บ้านนายางตำบลรัตนวาปีอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายเป็นรูปปั้นตำรวจสองนายสูง2 เมตรแต่งเครื่องแบบพกปืนสั้นและมีกุญแจมือเหน็บไว้ที่ขอบกางเกงด้วยตั้งอยู่ที่ประตูทางเข้าด้านหน้าส่วนประตูด้านข้างค่ะมีรูปปั้นทหาร2 นายสูง2 เมตรเช่นกันแต่งกายด้วยเครื่องแบบสีเขียวมีปืนยาวประจำกายด้วยลักษณะคล้ายกับยืนเฝ้ายามรักษาความปลอดภัยแบบนี้ส่วนภายในพระอุโบสถนะคะก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้วย พระภูลศักดิ์มังคโลค่ะพระที่ประจำอยู่ภายในวัดแห่งนี้นะคะเขาก็เล่าให้ฟังค่ะว่ามาที่วัดแห่งนี้ก็เห็นว่ามีรูปปั้นทหารตำรวจอยู่แล้วและคาดว่าเจ้าอาวาสรูปก่อนจะเป็นผู้สร้างไว้แต่พอไปถามถึงเจตนานะคะท่านก็บอกว่าไม่ทราบเจตนาที่แน่ชัดเหมือนกันเพราะว่าปกติทั่วไปแล้วเนี่ยตามวัดวาอารามต่างๆมักจะเป็นรูปปั้นสิงห์รูปปั้นพญานาคหงส์หรือว่ายักษ์ที่มักจะสร้างไว้ที่หน้าประตูอุโบสถไม่เคยเห็นว่ามีการสร้างรูปปั้นตำรวจทหารแต่พอเจ้าอาวาสท่านมรณภาพไปวัดแห่งนี้ก็ไม่มีพระมาจำพรรษาทำให้พระภูลศักดิ์จึงได้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่แต่ไม่ใช่เป็นเจ้าอาวาสนะคะเป็นเพียงพระที่มาจำพรรษาที่วัดเท่านั้นค่ะ
ปกติก็เป็นเวสสุวรรณหรือเป็นพญานาคนี่แหละเป็นพญานาคออกมา
ครับ
นี่ผมเคยเห็นจังเดียวได้ไป ประเทศไทยประเทศลาวกับเขมรพม่าก็บ่เคยเห็นจังเห็นมาเห็นอยู่นี่แหละ
ตามความเชื่อแล้วเขา สร้างไว้เพื่ออหย่างครับ
บ่ฮู้เลยอันนี้ บ่เคยเห็นจังเทื่อ
ล่าสุดค่ะหลังจากทราบเรื่องทางเจ้าคณะอำเภอรัตนวาปีสั่งให้ทำการรื้อถอนรูปปั้นตำรวจทหารออกทั้งหมดเพราะเห็นว่าไม่ใช่ธรรมเนียมปฏิบัติของทางวัดนะคะคือสุดท้ายแล้วเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่มีใครทราบนะไม่รู้เลยคำตอบว่าที่มาที่ไปแล้วเจตนาของการที่มีรูปปั้นตำรวจทหารมาตั้งไว้แบบนี้เพื่ออะไรหรือว่าต้องการที่จะส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่านะคะ
ไม่รู้จุดเริ่มต้นนะฮะเพราะว่ากลายเป็นวัดร้างไปใช่ไหมฮะไม่มีใครจำพรรษาอยู่ที่นั่นมีพระท่านเมื่อครู่นี้ท่านเดียวนะฮะที่มาอยู่ที่นี่ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะก็แปลกใจว่าจุดเริ่มต้นคืออะไรแต่ว่าดูจากรูปปั้นทหารตำรวจแล้วก็ไม่ใช่ของใหม่อะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เก่าแก่มาก
อยู่มาหลายปีแล้ว
นานแล้ว
อ่ะนั่นเรื่องอดีต
ครับ